สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆที่น่ารักทุกๆท่านครับผมโอบ้านสวนพระเครื่อง เพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามาชมคลิปวิดีโออยู่ในขณะนี้นะครับถ้าไม่เป็นการรบกวนจนเกินไปก็อยากจะให้เพื่อนๆพี่ๆช่วยโอบ้านสวนกดไลค์ กดไลค์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อแจ้งเตือนวิดีโอใหม่ๆหรือว่ากดแชร์เพื่อเป็นการเผยแพร่เกียรติคุณบุรพาจารย์ร่วมกันครับ ที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับผมก็คือพระผงพุทธคุณเนื้อผงสีขาวรุ่นเลื่อนยศนะครับของหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทสวนสงฆ์แกแปะวัดโพธิ์ศรีสะอาดตำบลเชียงเครือ อำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับผมหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนี่ก็ถือได้ว่าเป็นพระอริยสงฆ์แห่งยุคนะครับผมในปัจจุบันนี้ก็วัตถุมงคล หลายรุ่นของหลวงปู่นะครับผมก็ถือได้ว่ามีความนิยมนะครับผมเข้าสู่กระแสหลักของพระใหม่นะครับอันนี้ก็จะเป็นรุ่นใหม่ของหลวงปู่นะครับผมที่ สร้างในพิธีไหว้ครูของหลวงปู่ปี หกสี่นี้นะครับผมเนื้อก็จะแบ่งออกเป็นสองเนื้อหลักๆนะครับผมก็จะมีเนื้อที่เป็นเนื้อชานหมากนะครับผม สีมวลสารก็จะออกเป็น สีชมพูสีแดงนะครับผมส่วนที่นำมาให้เพื่อนๆพี่ๆชมอยู่ในขณะนี้จะเป็นเนื้อ ผงสีขาวนะครับผมปริมาณการจัดสร้างนี่ก็จะอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์นะครับผมเดี๋ยวภาพรายละเอียดในส่วนขยายจะเป็นยังไงเพื่อนๆพี่ๆรับชมไปพร้อมกับผมโอบ้านสวนเลยครับ รูปพรรณของพระผงรุ่นนี้นะครับผมก็จะคล้ายๆกับ พระผงรุ่นหนึ่งซึ่งได้รับความนิยมเป็นอย่างสูงของหลวงปู่หมุนทิตสีโลนะครับผม อันนี้เป็นรูปลักษณ์ของหลวงปู่มหาศิลานะครับผมก็จะเป็นรูปของหลวงปู่มหาศิลาในลักษณะนั่งสมาธิแบบเต็มองค์นะครับผมด้านบนก็จะปรากฏเป็น รูปบัวสามกลีบนะครับผม ด้านล่างองค์ของหลวงปู่เขียนชื่อหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับผมแล้วก็ นั่งอยู่บนก้อนเมฆนะครับผม ถ้าใครได้ที่เป็นแบบกล่องมานะครับผมก็จะเขียนไว้นะครับผมว่าพระผงนั่งเมฆเลื่อนยศนะครับนี่ฮะ ชื่อก็ถือได้ว่าเป็นมงคลนะครับผมที่แรกผมเห็นว่าเป็น พระ บางส่วนแจกมานี่จะเป็นเนื้อผงโรงงานนะครับผมพอส่อง ขยายดูอีกทีหนึ่งนะครับผมปรากฏว่ามีมวลสาร ที่เป็นมงคลอย่างอื่นนะครับผมผสมอย่างเช่นพวกชานหมากพวก ผงนะฮะที่เห็นเป็นจุดสีดำอยู่ในเนื้อ พระนะครับผมกระจายอยู่นะครับผมไม่แน่ใจว่าเป็นเกศาของหลวงปู่หรือเปล่านะครับผม แต่ว่ารูปแบบทางศิลปะนี้ก็ถือได้ว่า จัดวางองค์ประกอบศิลป์ได้อย่างสวยงามนะครับผมแล้วก็รูปของหลวงปู่นี่ ช่างได้แกะพิมพ์เหมือน หลวงปู่มหาศิลามากๆเลยนะครับผมนะฮะ โดยปกติแล้วไม่ว่าจะเป็นแบบแจกนะครับผมหรือว่าเราไปเช่าบูชาที่ไหนจะไม่มีจีวรติดนะครับอันนี้จะเป็นจีวรที่ผมนำมาแปะภายหลังนะครับผมเดี๋ยวจะคิดว่ามากับองค์พระเลยนะไม่ใช่นะครับผมอันนี้เป็น ที่นำมาติดทับ ทีหลังนะครับเดี๋ยวมาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นอักขระลายยันต์เป็นฟอนต์ลายมือของหลวงปู่มหาศิลาเลยนะครับผมก็มาประทับไว้ด้านหลังนะครับผมแบบอย่างลึกเลยนะครับผมนี่ฮะเป็นอักขระลายยันต์ห้าแถวนะครับผมหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับผม ชั้นนี้จะเป็น ชื่อของหลวงปู่นะครับผม พระมหาศิลาสิริจันโทนะครับ ตัวตัดด้านข้าง เห็นไหมฮะจะเห็นได้ว่าการกระจายตัวของมวลสารนี่ เต็มรอบองค์เลยนะครับผมไม่ใช่โรยเฉพาะ ด้านหน้าหรือด้านหลังนะครับผมมีอยู่ในเนื้อนะครับแทรกอยู่ในเนื้อเป็นอ พอสมควรนะฮะจุดดำๆนี่ผมเดาเองว่าเป็นเกศาของหลวงปู่นะครับผมที่เขา สับตัดเป็นปั่นเป็นผงเล็กๆอีกทีหนึ่งนะครับผมแล้วก็นำมาผสมไว้นะครับผม นี่ฮะอักขระลายยันต์ของหลวงปู่เดี๋ยว ในเทปหน้านะครับผมจะเอาที่เป็นเนื้อ ผงสีแดงนะครับผมหรือผงชันหมากนะครับมาให้เพื่อนๆพี่ๆได้ชมกันนะครับผม อันนี้ไม่ต้องพูดรายละเอียดอะไรเยอะนะครับผมเพราะว่า เพื่อนๆพี่ๆหลายๆท่านนะครับผมก็นำเอาพระผงรุ่นนี้ของหลวงปู่มหาศิลามารีวิวกัน บ้างแล้วนะครับผม อันนี้ผมมาชมเองก็รู้สึกชอบแล้วก็ประทับใจนะครับ ผมก็นำมา รีวิวบ้างนะครับ ผมเพื่อเป็นการเผยแผ่ บารมีของครูบาอาจารย์นะครับ ผมที่ มีบารมีของท่านนี่ เต็มอยู่แล้วนะครับ ผมผมก็นำมาขยายความตามความ รู้สึกของตัวเองนะครับ ผมเดี๋ยวไว้เจอกันเทปหน้านะครับ ผมจะเป็นเนื้อ ผงสีแดงหรือผงชานหมากกันบ้างนะครับสำหรับในเทปนี้ก็ต้องขออนุญาตเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณมากๆครับ